เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปี พอศอสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยคุณพรรณรายเล่าว่า ดิฉันมีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง มีบ้านพักอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครนี่เอง ในบ้านของพี่สาวมีเด็กๆอยู่หลายคน มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายรวมกันประมาณสิบกว่าคนเห็นจะได้ ในกลุ่มพวกเด็กๆเหล่านี้มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเด็กหญิงจิน อายุเจ็ดขวบ เด็กหญิงจินนี้มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาอยู่ร่วมกับพี่สาวของแกที่ชื่อว่านางสาวเจือ อายุสิบแปดปี ทั้งสองพี่น้องได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านของพี่สาวดิฉัน พวกเด็กๆที่อยู่ด้วยกันสิบกว่าคน ทั้งเด็กหญิงและเด็กชาย ต่างก็ซุกซนกันจนเป็นเซียน ไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อน แม้ว่าเด็กหญิงจินซึ่งมาอยู่ใหม่ก็ตาม ก็มีความคุ้นเคยซุกซนกับเด็กเหล่านี้เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นอะไรก็ตาม ก็มักจะเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานทุกครั้ง มีอยู่วันหนึ่ง เด็กเหล่านี้ได้ชวนกันเล่นซ่อนหา โดยปิดตาไว้คนหนึ่ง ส่วนคนอื่นๆ ก็ไปหลบซ่อนกันตามที่ต่างๆ ภายในบริเวณบ้าน แต่ก็มีเรื่องแปลก เมื่อเพื่อนๆชวนเด็กหญิงจินเล่นซ่อนหาทุกครั้ง แกก็ไม่ยอมเล่นกับเขาเลย สั่นศีรษะ พร้อมกับพูดว่า ไม่เอาละ ฉันไม่เล่นด้วย พวกเด็กเหล่านั้นก็ถามว่า ทำไมไม่เล่น เด็กหญิงจินก็บอกว่า ฉันกลัวผีมันเอาฉันไปซ่อนน่ะ พวกเด็กเหล่านั้นก็พากันหัวเราะ พร้อมกับบอกเด็กหญิงจินว่า นั่นผู้ใหญ่เขาหลอกเรา กลัวเราจะไปแอบในที่มืดที่รก แล้วสัตว์ร้ายมันจะขบกัดเอาอ่ะ หรือกลัวว่าเราจะไปซุ่มซ่าม เหยียบเอาข้าวของเสียหายได้ แต่ปรากฏว่าเด็กหญิงจินยืนการเสียงแข็ง ไม่ยอมเล่นซ่อนหาด้วย แม้ว่าจะถูกเพื่อนๆข่มขู่หรืออ้อนวอนแต่เพียงใด ก็ไม่ยอมเล่นทั้งนั้น ขณะที่พวกเด็กๆคนอื่นเล่นซ่อนหากัน ปรากฏว่าเด็กหญิงจินนั่งดูเขาเล่น ไม่ยอมเล่นกับเขาด้วย พวกผู้ใหญ่บางคนก็บอกว่าเด็กคนนี้มันแปลกดีนะ ไม่ยอมเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆเลย เมื่อนางสาวเจือได้ยินเช่นนั้น แกก็เลยเล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่น้องสาวของตนไม่ยอมเล่นซ่อนหา โดยเล่าว่าเด็กหญิงจินเมื่อตอนอายุห้าขวบ แกก็ชอบเล่นซ่อนหาเหมือนคนอื่นเช่นกัน แต่ทว่าแกได้ถูกผีจับมันไปซ่อนจริงๆนะสิ เมื่อสองปีที่ผ่านมา เด็กหญิงจินตอนนั้นได้เที่ยวเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆที่บ้าน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเล่นซ่อนหากันอยู่ในบ้านของตนเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งเด็กหญิงจินได้เข้าไปซ่อนตัวอยู่ข้างบ้านตรงประตูห้อง โดยอาศัยบานประตูที่เปิดนั้นบังไว้ เพื่อนก็รู้ว่าเด็กหญิงจินซ่อนอยู่หลังบานประตู แต่ก็หาเด็กหญิงจินไม่พบ เด็กหญิงจินก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อเข้าไปซ่อนอยู่หลังประตูบานนั้น ก็มองเห็นเพื่อนๆตามหาตัว แต่ทุกคนมองไม่เห็นเด็กหญิงจิน เรื่องมันก็ไปกันใหญ่สิครับ ตอนนั้นทุกคนพยายามเรียกหาเด็กหญิงจินทั่วบ้าน แต่ก็ไม่พบวี่แววของเด็กหญิงจิน เวลาก็ล่วงเลยไปถึงกลางดึก เด็กเหล่านั้นก็ยังหาเด็กหญิงจินไม่พบ ปรากฏว่าเด็กหญิงจินยังไม่ยอมออกมา โดยเด็กคนอื่นๆก็ยังไม่รู้ว่าเด็กหญิงจินซ่อนตัวอยู่ที่ไหน จึงได้ขึ้นไปหากันบนหลังคา ตามคือ แต่ก็ไม่พบเด็กหญิงจิน หลังตู้ใต้เตียงก็ยังไม่พบ หากันอยู่นานจนอ่อนแรง เวลาก็ผ่านไปทั้งคืน แต่ก็ดันไม่พบ และรุ่งขึ้นอีกวันก็เที่ยวหากันอีก จนล่วงเข้าวันที่สอง จนพบค่ำก็ยังไม่พบ วันที่สามก็ยังไม่พบ จนกระทั่งวันที่สี่ บิดามารดาและญาติพี่น้อง ก็คิดเลยกันไปว่าน่ากลัวจะหายแน่แล้ว ก็เลยเกิดความสงสัยกันว่า เด็กหญิงจินคงจะไปซ่อนตัวอยู่ข้างล่าง หรือออกซ่อนไปเลยไกลจากตัวบ้าน อาจจะไปตกน้ำตาย หรือออกไปตามถนนหนทาง ใครเห็นคงจะลักพาตัวไปหรือเปล่า เพื่อไปเรียกค่าไถ่หรืออย่างไรก็ตาม แม้ถึงกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับเด็กหญิงจินเลย หรือถ้าตกน้ำตายก็ไม่มีใครเห็นศพลอยอย่างแน่แท้ ต่างก็แปลกใจไปตามๆกัน ในที่สุดเมื่อเห็นว่าไม่มีทางอื่นที่จะพบเด็กหญิงจินได้แล้ว ผู้ปกครองและญาติก็คิดว่าต้องบนบานภูตผีปีศาจต่างๆดูกันบ้าง เมื่อบนบานดังกล่าวเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าเห็นเด็กหญิงจินเดินออกมาจากที่ซ่อน เดินออกมาเฉยๆ ตรงที่แกออกมาก็ออกมาจากหลังบ้านประตูที่เปิดไว้ ซึ่งตรงนั้นปกติก็ไม่ใช่ที่ลับอะไร ใครๆเขาก็เดินผ่านกัน น่าจะมีใครเห็นหรือพบเจอเธอบ้าง แต่ทุกคนก็หาแล้ว แต่กลับก็ไม่พบ เด็กหญิงจินเล่าว่าได้ไปยืนอยู่หลังประตูบานนั้นแหละ ไม่ได้ไปที่ไหนเลย บางครั้งเมื่อเมื่อยก็นั่งอยู่ที่นั่นตลอดเวลาถึงสามวันสามคืน ซึ่งก็ไม่ได้ไปไหนเลย แกเล่าต่อไปว่าที่เห็นเช่นนั้น เพราะเมื่อแกเข้าไปซ่อนอยู่ครั้งแรก ปรากฏว่ามีผู้ชายรูปร่างกำยำ ผิวดำตาโต หนวดเคราลุงรัง ยืนถือกระบองอยู่ ยืนคุมเด็กหญิงจินเอาไว้ ขณะที่เด็กๆคนอื่นกำลังหาตัวเด็กหญิงจินอยู่นั้น แกก็บังคับเงื้อกระบองจะตี ขณะที่เด็กหญิงจินอ้าปากจะบอกเพื่อนว่าตนซ่อนอยู่ตรงนี้ ผู้ชายคนนั้นก็ได้ขู่ห้าม ไม่ให้บอกใคร ไม่ให้ขานรับใครทั้งนั้น และไม่ให้ออกจากที่นี่ ถ้าฝ่าฝืนเจ้ากระบองตีที่หัวทันที คุมอยู่อย่างนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน พอเด็กหญิงจินเพลียหลับไป ตื่นขึ้นมาก็เห็นชายคนนั้นยืนคุมอยู่ ใครเดินผ่านไปผ่านมา เด็กหญิงจินก็ไม่กล้าเรียกหรือขานรับแต่อย่างใด ทั้งนี้เพราะกลัวไม้กระบองของผู้ชายคนนั้น เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ตลอดทั้งสามวันสามคืน จนกระทั่งในวันที่สี่ ชายคนนั้นได้เดินเลี่ยงไป ได้บอกให้เด็กหญิงจินเดินออกมาจากประตูบานนั้นได้ เด็กหญิงจินได้เดินออกมาด้วยอาการอ่อนเพลียเปลี้ยแรงเต็มที พร้อมบอกหิวข้าวเหลือเกิน ขอข้าวกินหน่อยเถอะ หลังจากกินอาหารไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ร้องห่มร้องไห้ และพูดว่า ต่อไปนี้หนูจะไม่เล่นซ่อนหาอีกแล้ว เพราะกลัวเข็ดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ และนี่คือคำเล่าขานของน้องสาวเจือ ซึ่งเป็นพี่สาวของเด็กหญิงจิน ที่ได้เล่าให้คุณพรรณรายฟังว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง และก็แปลกประหลาดมากๆ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงไปแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องผีมีอยู่ว่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ